อันนี้ถุงเท้ากัน
คุยเรื่องหนังไปก่อนก็ได้นะ
มาไหม
ต้องมีคนคุยเรื่องหนังอยากเพลงต่อไป
ไม่มีใครมา มาแล้ว โอเคครับ
อ่ะเธอ
เดี๋ยวให้สักหนึ่งพัน จะถึงปะวะ
โอ้ ทุกคนจะงงคิดว่าการอยู่ที่ไหน
สวัสดีครับทุกคน จะเอามาให้ดูก่อนว่าวันนี้จะลงอะไรบ้าง
ประมาณประมาณ
ประมาณ ตัวแรกคือเสื้อ oversize ตัวนี้นะครับ ซื้อ แขนยาวๆอย่างนี้เคยใส่ ตอนจำไม่ได้แต่เคยใส่แล้วนะครับหนึ่งตัวที่จะลงขายนะครับ แล้วก็มี
ตัวนี้คราวที่แล้ว
ตัวนี้คราวที่แล้วลืมถ่าย เป็น oversize เหมือนกันหน้าหลังเป็นลายแบบนี้
อืม อืม
แล้วก็
มีอีกเยอะแยะ
เสื้อมัดย้อม อันนี้ก็ซื้อที่เกาหลีเหมือนกันนะครับ โกชา อันนี้ซื้อที่เกาหลีตัวนี้ที่จะขาย
อืม
แล้วก็ เสื้อสีดำ เป็น feel แบบเสื้อวงนะครับ ใครอยากได้ ก็สามารถไป ซี เอฟ กันได้ แล้วก็เอเดอร์ตัวนี้
ทำไม
แต่ว่าเอเดอร์ตัวนี้
มีตำหนิ
มี ตำหนิ แต่กันไม่รู้ว่านะไม่รู้ว่าไปแบบกัด เขาเรียกว่าอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรนะ กัด
ไปกัดสีหรืออะไรอ่ะ
ใช่ ไม่หมายถึงว่าถ้าสมมติเราไปแบบ ใส่แบบที่ช่วยให้มันขาวขึ้นอะ
อ๋อ พวกน้ำยาซักผ้าขาว
ใช่ มันจะได้หรือเปล่า แต่มีตำหนิเป็นแบบเหลืองๆหน่อยนะครับ
แต่ก็เดี๋ยวก็ขายถูกหน่อย
ตัวนี้ปึ๊บหน้าหลังเอเดอร์นะครับ
อืม
อันนี้เคยใส่ไปอีเวนต์กับปะปีเป็นของ Cross เป็นเสื้อส้มเป็นแบบว่าเป็นผ้าแบบไหมพรมไหมพรมหน่อยครับแบบนี้
อ๋อ อืม อันนี้
แล้วก็ เจนเต้ ที่ผลิตออกมา ตอนแรกจะวางขาย
อืม
ก็ถือว่าเป็นตัวที่ทำออกมาเป็นลายเจนเต้พิเศษที่
มีตัวเดียว
มีตัวเดียว อันนี้ Alexander Wang นะครับของกัน
อ๋อ
ตัวนี้ก็ขายเหมือนกัน แล้วก็กางเกง อันนี้เคยใส่เมื่อโควิดครั้งที่แล้วปีที่แล้ว เป็นแบบเป็นผ้าแบบผ้าดิบต่อๆกันหลายๆลาย
ใส่ไปไหนอ่ะ
ใส่ไปบ้านเพื่อนมาตอนนั้น แล้วก็ของเกรซนะครับ อันนี้เป็นแบบมัดย้อม ที่จะขาย ยังไม่หมด ยังมีกระเป๋าของการครั้งที่แล้วที่ เอ้ย เพิ่งลงไปไม่กี่วันนี้เองครับ
อืมแต่เดี๋ยวลงใหม่
น่ารักมาก ของโลเว้ยโทษของเชนเอาแบบนี้
อืมอ่ะถือไว้
อ่ะเดี๋ยวจะ insert ตึ๊ดตึ๊ด ตึ้ง นี่ อันนี้นะครับ ใบนี้ กลับมา
มา
แบบ ง่ายๆสะพายแบบ ออกไปข้างนอกได้
อืม
อย่างนี้จะปรับสายได้นะแต่นี้กันยังไม่ได้ปรับสาย
อืม อะไรอีกหมดยังยัง
อย่าง และก็มี นี่จะหยิบขึ้นมาทีละอย่าง
ใช่หมวกไซส์
หมวก
L
กุชชี่ขอนั่งก่อนเมื่อย กุชชี่ X มิกกี้เมาส์นะครับอันนี้ก็คือใหม่เลย ยังมีอันนี้อยู่เลย ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับถ้าไซส์ เอ็กซ์ แอล กันใส่ได้ไหม ก็ใส่ได้แต่ว่าก็จะแบบมีความแบบหลวมหน่อยนิดนึงแต่ก็ใส่ได้สำหรับใครที่แบบผมเยอะหัวใหญ่อะไรเงี้ย ก็จะใส่ได้เลยนะครับอันนี้ แล้วก็มีกระเป๋าแบบว่าน่ารักน่ารักหลุยส์วิตตอง
ลูกคุณ
หากันว่าแบบเนี้ยก็คือ
อืม
ไม่ค่อยหาได้แบบเป็นลายยีราฟด้วยน่ารักมาก
เป็นลายยีราฟ
ก็ใส่เหรียญ เวลาแบบออกจากบ้าน ข้างใน แบบเผื่อแบบไม่มีอะไรเผื่อแบบใส่ของน้อยๆออกไปข้างบ้านแป๊บเดียว
แบบเที่ยว
ใช่ แล้วก็ยังไม่หมดมีกระเป๋าตังค์ด้วยนะครับนี่โกยาร์ด
คอยาว
สีส้ม สภาพถือว่าใหม่เลย ให้ดู ตึ้ง ใหม่
มาพร้อมกล่อง
เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวกันจะเปิดให้ดูมาพร้อมกล่องแล้วก็ถุงผ้าข้างในนะครับก็ ใหม่มีช่องใส่บัตรใครบัตรเยอะนะครับก็สามารถใส่ได้เลย สีส้มใบนี้เป็นกระเป๋าทรงยาว
สุดท้าย
มาพร้อมกล่องถุงผ้าริบบิ้น
ครบเลยนะ
แบบนี้นะครับ ปิดนี้ก่อน
อืม
แล้วก็สุดท้ายใครที่แบบชอบเดินทางไปทะเลหรือว่าอยากได้กระเป๋าสานน่ารักน่ารักก็ใบนี้เลยครับโลเว่ ใบนี้ซึ่งป้ายก็ยังมีอยู่ ยังใหม่อยู่เลยนะครับใหม่เลย
อืม
เนี่ยดูดิตูดก็คือใหม่เลย แล้วก็
มีถุงผ้ามีกล่อง
มีถุงผ้ามีการ์ด ให้นะครับ มีกระดงกระดาษก็คือครบหมดทุกอย่างอยู่ในนี้
อือหือ
ของโลเว มีสไมลี่ด้วยตรงนี้น่ารักมาก
อืม
ครับใครที่สนใจนะครับอยากได้อันไหนก็รีบไป ซี เอฟ กันเลยนะครับเพราะว่าหลังจากไลฟ์นี้นะครับ
จะทยอยลง
กันก็จะลงแล้วก็ ขายเลยเจอกันนะคะ
พูดก่อนด้วยว่าทยอยลง
อ๋อทยอยลงใช่ใช่ทยอยลงนะครับ
อืม
เจอกันนะครับบ๊ายบาย
จุ๊บ